สวัสดีค่ะ นัตตี้นะคะ วันนี้ที่มีระบบชุดเครื่องเสียงที่น่าสนใจมาฝากทุกคนกันนะคะ กับรถที่น่าสนใจมากๆ สนใจมากๆ อุ้ยแป๊บนึงยูทำไมมันเปิดขึ้นมาเองอะกับรถเบนซ์ E สองร้อย Coupe คันนี้ค่ะ เท่มากเลยเป็นรถเปิดประทุนด้วย ก็สำหรับคันนี้นะคะ คือคุณลูกค้าคอนเซปต์เลยคือต้องการระบบชุดเครื่องเสียงที่ฟังได้ไพเราะกิ้งกิ้งแบบเสมือนจริงเลย แล้วก็ฟังได้สบาย ฟังนานๆ แล้วก็ไม่ล้าแต่ว่าที่สำคัญก็คือระบบฟังก์ชันการใช้งานทุกๆอย่างของรถพื้นที่การติดตั้งเนี่ยเน้นติดตั้งในช่องเดิมๆ แล้วก็ทุกๆอย่างต้องใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ คงความเป็นรถเบนซ์เท่ๆอย่างเงี้ยเอาไว้ให้ได้มากที่สุดตัว front เนี่ยเราไม่เปลี่ยนเลยค่ะ เราใช้เป็น front เดิมๆติดรถเลยนะคะ แต่ว่าติดตั้งเป็นระบบ bi-amp ใช้แอมป์สองตัวด้วยกันค่ะ ในส่วนของที่ติดตั้งแอมป์เดี๋ยวตี้จะพาไปดูทีหลัง แต่ว่าตอนนี้มาดูกันก่อนสำหรับลำโพงคู่หน้าแล้วก็คู่หลังนะคะ แอมป์ตัวแรกเนี่ยเราจะใช้เป็นของ Sinfoni ค่ะ เป็นแอมป์สี่ Channel ใช้ขับลำโพงกลางแหลมแยกชิ้นคู่หน้า แล้วก็คู่หลังใช้เป็นของ Sinfoni เช่นเดียวกัน เป็นแยกชิ้น สอง ทางทั้ง สอง คู่เลยค่ะสำหรับแบรนด์ Sinfoni เนี่ยหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะมีคำถามว่าดียังไง Sinfoni เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำจากอิตาลีในเรื่องของการผลิตลำโพงเลยนะคะลำโพงของเขาเนี่ยที่เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ เลยคือถ่ายทอดเสียงได้เป็นธรรมชาติมาก ๆ แล้วก็ฟังได้นาน ๆ แบบไม่มีล้าเลยคือเสียงนุ่มฟังสบาย แล้วก็เสียงกลางเนี่ยใสสะอาดมาก ๆ เลยค่ะ คู่หน้าเราติดตั้งในช่องเดิม ๆ ของรถเลยค่ะ ก็คือบริเวณบานประตูตรงนี้นะคะ ช่องเดิมของรถเลยค่ะ นี่ตำแหน่งนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัว tweeter หรือว่าเสียงแหลมเราก็ติดตั้งในช่องเดิมเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือบริเวณหูช้างตรงนี้ค่ะตำแหน่งนี้ อย่างที่บอกว่าเน้นติดตั้งในช่องเดิมๆค่ะ ถัดมาค่ะลำโพงแยกชิ้น สอง ทางคู่หลังนะคะแล้วก็ติดตั้งในตำแหน่งเดิมของรถเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือบริเวณตรงนี้นะคะ ด้านข้างของเบาะผู้นั่งทางด้านหลัง ตรงที่เห็นตรงตะแกรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตำแหน่งในการติดตั้งลำโพงเดิม เราก็ติดตั้งลำโพงคู่ใหม่ในช่องเดิมๆเลยค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของตัวซับวูเฟอร์เนี่ยแอมป์ตัวที่ สอง เราก็จะเป็นแอมป์ที่ใช้สำหรับขับซับวูเฟอร์เป็นแอมป์สอง Channel ของ Sinfoni เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือเป็นแบรนด์เดียวกันเลยของ Vibe Audio นะคะ เป็นรุ่น เจ็ด นี่ตำแหน่งในการติดตั้งแอมป์นะคะ เราจะติดตั้งไว้ที่บริเวณโซนตรงกลางคนตรงนี้นะคะ ก็คือติดตั้งแอมป์ทั้ง สอง ตัวเรียงกันเลยนะคะ ที่ต้องติดตั้งเป็นรูปแบบนี้เนี่ย เนื่องด้วยว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถเบนซ์เปิดประทุนนะคะ ก็คือเวลาเราเปิดประทุนออกมาเนี่ยจะมีตำแหน่งในการเก็บตัวหลังคาเดิมของรถอยู่ เวลาเราติดตั้งรูปแบบนี้เนี่ยจะกินพื้นที่ใช้สอยน้อยมากๆค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันเดิมในการเปิดประทุนของรถเนี่ยก็ยังสามารถทำได้เหมือนเดิม โดยไม่ไปขัดข้องไปทำให้การเปิดประทุนเนี่ยลำบากเลยนะคะ ถัดมาค่ะในส่วนของตัวซับวูเฟอร์คันนี้เลือกใช้เป็นของ Vibe Audio รุ่น เจ็ด เป็นซับขนาด หก นิ้ว ขนาดเล็กมากๆเลย แต่ว่าก็ยังสามารถถ่ายทอดเสียงเบสได้ฟังสนุกแล้วก็เบสกระชับด้วยค่ะ ที่เลือกใช้เป็นรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกว่าทางด้านล่างของตัวเบนซ์รุ่นนี้เองเนี่ยก็จะมีตำแหน่งในการเก็บตัวยางอะไหล่นะคะ แล้วก็บริเวณด้านนี้เองก็จะเป็นตำแหน่งในการเก็บอุปกรณ์เดิมของรถอยู่นะคะ คือคุณลูกค้าเนี่ยไม่ต้องการไปเปลี่ยนตำแหน่งอะไรเดิมๆเลย เราก็เลยเลือกใช้เป็นซับที่มีขนาดเล็กค่ะ อย่างที่เห็นว่าตู้ซับเนี่ยมีขนาดบางมากๆเลยนะคะ แต่ว่ายังสามารถถ่ายทอดเสียงเบสได้ดีอยู่นะคะ ก็เลยเลือกใช้เป็นซับรุ่นนี้ค่ะ แล้วก็เป็นแบรนด์ชั้นนำจากอังกฤษด้วย วัสดุที่เราใช้หุ้มตู้ซับเองนะคะ ก็จะเป็นพรมสีดำค่ะ ก็คือจะมีสีแล้วก็ texture ใกล้เคียงเดิมกับตัวรถเลย ก็ดูกลมกลืนเข้ากับตัวรถเดิมได้อย่างดีเลยค่ะ นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งระบบชุดเครื่องเสียงค่ะ ที่เตรียมมาฝากกันสำหรับใครที่ชอบรถสปอร์ตนะคะ กับรถ Benz E สองร้อย Coupe คันนี้ ติดตั้งในช่องเดิมๆ แต่ว่าแน่นอนเลยเสียงที่ได้เนี่ยไพเราะมากขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจนเลย แล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขในทุกๆการเดินทางได้ด้วยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะมีรถรูปแบบไหน หรือว่ารู้สึกว่าความบันเทิงในรถยนต์เดิมของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสียงเพลง ในเรื่องของกล้องบันทึก หรือว่าในเรื่องของฟิล์ม อะไรก็ตามที่ทำให้รู้สึกว่าการเดินทางของคุณเนี่ยยังไม่ดีเท่าที่ควรเข้ามาปรึกษาเราก่อนค่ะที่ Rocket Sound นะคะ เราอยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษกสามสิบหก เปิดให้บริการทุกๆวันเลยค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่ม จะติดต่อมาที่ช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand Line at s i Rocket Sound หรือว่า YouTube Rocket Sound Channel ก็ได้ด้วยเช่นกัน หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า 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 ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ คลิปนี้ชอบยังไง subscribe ไปนิดนึงนะคะ มีอะไรดีๆที่มาฝากใหม่วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ